แล้วมึงเป็นใครอะ ทำไมกูต้องรู้จักด้วยอะ อย่าทำให้เรื่องนี้มันใหญ่โตเลย แล้วถ้ามึงยังไม่ไปนะ กูจะโทรฟ้องทนายนะ ไปไหนก็ไปไป แก อิ่มปะ
เออไม่สั่งอะไรเพิ่มเลยใช่ปะ
ไม่เอาแล้วไม่ไหว
เออเออ เออนี่แก ฉันมีเรื่องจะเมาว่ะ
อืมว่ามา
เมื่อวานอะนะฉันไปเจอพี่เดย์ดาราดังที่เล่นซีรีส์วายอะแกจะบอกเลยว่าหยิ่งมากเมื่อก่อนนะเว้ยแม่งทำตัวเจียมเจียมแต่พอเดี๋ยวนี้แม่งเป็นดาราดังเขาหน่อยเว้ย แฟนคลับทักแฟนคลับคุยด้วยก็ทำเป็นไม่ตอบ คิดว่าตัวเองดังแล้วเอาใหญ่เลยมั้ง
อ๋อไอเดย์เหรอ
อืม
ทำตัวเหมือนเพิ่งจะเคยดัง พอมีแฟนคลับนิดแฟนคลับหน่อย ก็ทำตัวหยิ่ง แทนตัวเองเป็นพระเจ้าแล้วมันอะ ดูอย่างฉันสิ เล่นละครมากี่เรื่องต่อกี่เรื่อง ก็ไม่เห็นเคยหยิ่งเลย
พูดแล้วเนี่ยสงสารแฟนคลับมันจริงๆสักวันเนี่ยน้ำลดเดี๋ยวตอมันก็ผุดเองนั่นแหละ พูดแล้วแม่งอารมณ์เสียว่ะ เอางี้
ใจเย็น
เรามาเล่นปลาถั่วกันดีกว่า นะ ฉันเริ่มก่อนเลย
อ่ะมา
โอ๊ะ ไม่ <laughs> เข้าเลยวะ มาแกลอง
โยนอย่างแกมันทำไม่ได้หรอกเนตตี
อ่ะอ่ะอ่ะลองอื้มอืม
ต้องอย่างฉัน เอ้ย ฉันก็ทำไม่ได้ มา ถ้าสามเม็ดมันไม่ได้
อืม
ฉันจะโยนแล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ
ยังไงต้องมีสักเม็ดที่ต้องเข้าปากนั้นเหรอวะ
เออ
ฉันจะแพ้แกไม่ได้หรอก
เออเอาเลยเอาดิ
เอาแล้วนะ
เออเอาเลย
หนึ่งสองสาม
แกมันไม่เข้าเลยเว้ย
แกแล้วฉันก็คิดว่าจะเข้าสักเม็ดอ่ะ
นี่มันอะไรวะ นี่คุณ คุณ
อุ๊บ sorry นะคะคุณพี่
เฮ้ยแก เฮ้ยแกตลกอ่ะโยนไงให้ไปโดนหัวคนอื่นวะ
โอ้ โหฉันแพ้แกอีกแล้วว่ะ
นี่คุณ เมื่อกี้พวกคุณนะโยนถั่วใส่หัวผมรู้ไหม
เอ้า อะไรอีกล่ะคะ เมื่อกี้ฉันก็ขอโทษไปแล้วไง
นี่ลุง จะมาหาเรื่องอะไรพวกฉันเนี่ยลุงรู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร แล้วเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนฉันก็ขอโทษลุงไปแล้วไง แล้วจะเดินมาหาเรื่องทำพระแสงอะไรวะ
ผมรู้ ว่าพวกคุณเนี่ยขอโทษผมแล้ว แต่การขอโทษของคุณเนี่ยมันเหมือนไม่เต็มใจหรือรู้สึกผิดอะไรเลยอ่ะฮะ ผมรู้นะ ว่าคุณเจฟฟี่เนี่ยคือดารา คุณเป็นดาราเนี่ย คุณจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคม แย่จริงเลยนะครับ เป็นดาราเนี่ย แต่ทำตัวแบบนี้
เอ้า นี่อีลุง มาพูดอย่างนี้ได้ไงอะเสียมารยาทว่ะ เป็นพ่อฉันหรือไง ขนาดพ่อฉันยังไม่กล้าพูดกับฉันแบบนี้เลยนะ
ใช่ อีลุงแก่ นี่แกคิดว่าแกเป็นใครวะ เจฟฟี่ ฉันว่าแกอย่าไปยอมมันนะเว้ย แกฟ้องมันเลย ข้อหาหมิ่นประมาท ทำให้มันได้รู้เนี่ยว่าพวกเราอ่ะเป็นใคร แล้วก็มันเนี่ยกำลังเล่นอยู่กับใคร ฟ้องเลยแก
ได้ ฉันฟ้องแน่
เออ เอาเลย ทำให้มันได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นใคร
ทุกคนคะ ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้คุณลุงที่ไหนอ่ะ มาหาเรื่องเจฟฟี่ ทุกคนช่วยเจฟฟี่ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ เขาไม่ไปไหนสักทีอ่ะ หาเรื่องเจฟฟี่กับเพื่อนเจฟฟี่ไม่หยุดเลยอ่ะ
นี่
อืม
นี่คุณทำไมต้องไลฟ์ขนาดนี้ด้วยครับ นี่ผมเสียหายนะครับ
เสียหายอะไรคะ ฉันมากกว่าไหมที่เสียหายอ่ะ อยู่ๆคุณลุงก็เดินมาหาเรื่องพวกฉันน่ะ
ผมบอกให้คุณปิดไลฟ์เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ปิดเนี่ยผมฟ้องคุณนะครับ
ฟ้องเหรอคะ คุณลุงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นใคร ยังจะกล้าฟ้องอีกเหรอ คุณลุงจะเอาอะไรมาสู้กับฉันนะ
โห อีลุง ถึงขั้นจะฟ้องเลยเหรอจ๊ะ มันมากนะ
ใช่ครับ พวกคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ทำไมกูต้องรู้จักด้วยอ่ะ อย่าทำให้เรื่องนี้มันใหญ่โตเลย แล้วถ้ามึงยังไม่ไปนะ กูจะโทรฟ้องทนายนะ ไปไหนก็ไปไป น่ารำคาญ
เดี๋ยวคุณจะรู้ครับคุณเจฟฟี่ เขาคือใคร เขาคนนี้คือคุณโบ๊ท เจ้าของบริษัท do indy ผู้ผลิตภาพยนตร์ชั้นนำของประเทศ คุณโบ๊ทเนี่ยเขารวยเป็นพันล้านเลยนะครับ และการที่คุณโบ๊ทมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาอยากให้คุณเจฟฟี่มาเล่นภาพยนตร์ของเขา คุณเจฟฟี่ครับ เราร่วมงานกันมาตั้งหลายงานแล้วนะครับ คุณไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
เออนี่พี่ชวินรู้จักกับลุอุ๊ยคุณโบ๊ทนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักดีเลยเหรอครับ พี่เนี่ยเป็นผู้จัดการของคุณโบ๊ทเขา และเธอรู้ไหมว่าในมือพี่เนี่ยคือสัญญาที่พี่เตรียมมาจะให้เธอเล่นภาพยนตร์กับคุณโบ๊ทเขา
นี่มันเรื่องอะไรกันอะคะ โกหกกันอยู่เหรอ
เฮ้ยแก แกดูนี่ดิ นี่ นี่ นี่มันคุณโบ๊ทเจ้าของบริษัท do indy ว่ะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณเจฟฟี่ น่าเสียดายนะครับ คนที่ผมสนใจอยากจะได้มาร่วมงานด้วย คนที่ผมคิดว่าสวยและมีทัศนคติที่ดี แต่จริงๆแล้วเนี่ย เปล่าเลย ขอบคุณมากนะครับ ที่แสดงท่าแท้ตัวตนออกมาให้เห็น ไปชวิน สตาร์ทรถกลับ
ครับ
เออ คุณบอสคะ ขอโทษนะคะ เจฟฟี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ให้โอกาสเจฟฟี่เถอะนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือภาพยนตร์ที่ผมสร้างเนี่ย มันสอนเรื่องมารยาทนะครับ แล้วก็มันก็คงจะขัดแย้งกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเจฟฟี่มาก ผมขอไม่เอาคุณเล่นนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ไปชวิน
อนาคตจะดีอยู่แล้ว ไม่น่าทำตัวเองเลย
โอ๊ย นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้ยนี่เขาถ่ายกันใหญ่แล้วแก
นี่ทำอะไรกันอะหยุดถ่ายนะ โอ๊ย มองอะไรกันฮะ เฮ้ย บอกให้หยุดถ่ายไง โอ๊ย